นี่ดูสิ คุณผู้หญิงหน้าตาดีแต่งตัวหรูคนนั้นน่ะ เหมือนมาจากหนังสือประวัติศาสตร์เลย แต่สำหรับเควินน่ะ เธอคือคนพิเศษ เพราะว่าเธอคือแฟนของเขายังไงล่ะ และนี่คือแอนนี่ หญิงสาวผู้ที่อาศัยอยู่ในอดีต เป็นลูกสาวเศรษฐีที่กำลังหาสามีเพื่อจะแต่งงานด้วย วันๆเธอจะมองแต่ของเก่าเก็บของเธอ นั่นก็คือหนังสือคำสาปโบราณ ฮะ เวทมนต์ห้องเวลาเหรอ ไร้สาระนะ ผู้ชายคนนี้หล่อจังเลย งั้นเอาซะหน่อย ลองดูสิว่าจะเป็นจริงหรือเปล่า เออ มันลึกก็เกยมันลึกก็เกย เฮ้ย ฉันคิดว่าเวทมนต์มาได้ผลนะเนี่ย เควินหนุ่มสุดเหยหน้าตาธรรมดาที่อาศัยอยู่ในปี สองพันยี่สิบ ทุกๆเช้าเขาจะมายืนอยู่หน้ากระจกเพื่อมาฉีดโรลออน โอ๊ย <coughs> ยังเอาอีกเหรอ เชื่อเย้ย เอ็กซ์ นายทำอะไรเนี่ย นี่ใครกัน หน้าตาน่ารัก แถมยังแต่งตัวแปลกๆ โอ้ย แย่แล้ว ความรู้สึกนี่มันอะไรกัน ไม่นะ ความรักอย่างนั้นเหรอ เธอ เธอคือคนคนนั้นที่ฉันตามหา คุณหญิงสมัยโบราณทำอะไรในยามว่างกันนะ เฮ้ย เบื่อจังเควิน มีแต่อะไรก็ไม่รู้ ไม่มีอะไรเล่นเลยเฮ้ย นั่งต่อจิ๊กซอว์ดีกว่า อืม สกิโตส น่ารักจัง นี่นายทำอะไรอ่ะ ขายออกมานะ นั่นมันจิ๊กซอว์นะ โหย ไม่เธอ นี่มันไม่ใช่จิ๊กซอว์มันเป็นของกินได้ต่างหาก นี่ดูนะ อร่อย ลองดูสิ จริงเหรอ ไม่ใช่หินสีแน่นะ เฮ้อ อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย ว้าว โลกนี้ยังมีอะไรที่น่าสนใจอีกเยอะเลย เควินนั่นอะไรอ่ะ ซ่อนซ่อนตรงไหนดีนี่มัน นี่มันอะไรอ่ะ นี่เธอมานี่สิ มันไม่ใช่อะไรหรอก เขาเรียกว่าทีวี เอาไว้ดูไง มามามาดื่มน้ำอัดลมกันก่อนมา ฮะ นั่นอะไรอ่ะ ของเหลวสีดำมีฟองแถมซูซ่าได้ด้วยอ่ะเย้ย นี่มันอะไรกันเนี่ย โอ้ยเจ็บจัง อือหือเต็มหน้าเลย นี่คุณบอกฉันหน่อยได้ไหมว่าดื่มยังไง เออ ดูท่าทางแล้วเควินจะชอบมัน งั้นทำตามที่เควินทำกำแบบนี้แล้ว ฮะ นั่นอะไรอ่ะ โอ้พระเจ้าช่วยช่วยลูกด้วย โลกนี้มันประหลาดเหลือเกิน มีคนอยู่ในกล่องสี่เหลี่ยม ไง ฉันเอนนี่ ฮัลโหล คุณอยู่ในจอแก้วนั่นได้ยินฉันไหม คุณทั้งสองคน คุณสุภาพบุรุษ สุภาพสตรี ได้ยินหรือเปล่า และสิ่งที่น่ากลัวก็มาเยือนอีกครั้งเมื่อเครื่องดูดฝุ่นผีสิงมันสามารถเคลื่อนไหวได้เองอ้าอ้านั่นอะไร แกไอปีศาจจงออกไปนะนี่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 ไม่เป็นไรมันไม่ทำอะไรหรอก เอาหน้าเอาหน้าหมวกเธอดิ้นได้อะไรอ่ะยายไม่นั่นหนูเหรอนี่เธอสระผมครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่เนี่ยมันถึงได้เน่าจนหนูมาทำรังแบบเนี้ยไม่น่าเชื่อเลยว่าแฟชั่นมีหนูไว้บนหัวจะไม่ปรากฏในประวัติศาสตร์ ได้เวลาที่จะออกไปท่องโลกกว้างใช่เสียงธรรมชาติขับขานเออช่างไพเราะจริงๆแต่ว่านั่นมันอะไรอะเลเลเลเหล็กเคลื่อนที่เนี่ยนะเออเออมันอะไรกันตัวใหญ่ชะมัดเลยนี่นะนี่นะนี่เธออย่าไปตีรถเขาสินี่เขาเรียกว่ารถยนต์นะเราไปกันเถอะไปไหนก็ไปสวนกันไงไม่เอ้ยฉันไม่อยากจะเข้าไปในม้ายักษ์นี่หรอกเข้าไปเถอะหน้ามันจะพาเธอไปที่ที่เธออยากไปไงไม่ เฮ้ยไอ้หนูเมื่อไหร่จะได้ไปเนี่ยมาฉันช่วยเข้าไปสิแม่หนูโอ้ยเฮ้ยเข้าก็ได้ เอาล่ะเราไปกันได้วู้ งั้นมาเดินที่สวนสาธารณะน่าจะเป็นความคิดที่ดีนะนั่นไงนั่นไงแอนนี่เธอดูสิที่นี่สวยนะแต่ของแบบนี้ฉันเห็นอยู่ทุกวันน่ะ โอ้นั่นฮะยิงปืนลูกดอกเหรอเออโอเค มาเลือกอาวุธกันเลยใช่เยี่ยมจากนั้นก็ยิงไปเลยอืมแบบนี้ต้องหาเหยื่อนี่นี่นี่เดี๋ยวเธออย่ายิงเป็ดนะไม่ได้นะยิงกระป๋องนี่แทนสิ ว้าวนี่สาวจากแดนไกลยุคโบราณยิงปืนเก่งแบบนี้กันทุกคนหรือเปล่าอะ โอ้โหเธอไปฝึกยิงจากไหนกันเนี่ย ยิงเก่งจังว้าวได้หมีด้วยดีใจด้วยนะฉันยังยิงไม่ได้เลยสักนัดอะ เฮ้ยร้อนจังเลยที่นี่ไม่หรอกเธอแต่งตัวหนาไปนะสิไม่ที่บ้านฉันก็แต่งตัวกันแบบนี้ไม่เธอแต่งหนามากเอาเถอะนะนั่งตากลมกันตรงนี้ดีกว่าขอถ่ายรูปหน่อยนะคะโอ้ยสวยจังเลยอะรูปคุณน่ะเหมือนสมัยก่อนสมัยก่อนเลยค่ะว้าวว้าวสวยเซลฟี่หน่อยว้าวสวยอีกแล้วค่ะนี่ไม่ขยับเลยทำได้ดีมากหืมอะไรแวบๆไม่มีอะไรหรอกมั้งนี่เธอ ทำอะไรอะเธออย่ามาใกล้ฉันนะไม่ไม่อย่านะ นี่เธอกำลังให้ฉันขายหน้าอยู่นะสาวๆอย่าอารมณ์เสียไปเลยนะนี่ไงไอติมกินซะหน่อยอร่อยใช่ไหม <laughs> ไม่ไม่ไม่แอนนี่เราเราไม่ดื่มไอติม เรากินมันตั้งหากเออใช่ลืมไปเลยว่าเธอน่ะไม่เคยมีไอติมมาก่อนแบบนี้สินะไม่เป็นไรเอาที่เธอสบายใจเลยก็แล้วกัน <laughs> อร่อยจัง เฮ้ยเอาล่ะกลับมาแล้วเนื้อตัวเปื้อนเลยงั้นนี่จ้ะเธอไปอาบน้ำก่อนนะโอเคเสื้อผ้าสะอาดอยู่ในนั้นแล้วนะ เฮ้ยรู้สึกดีจริงๆเลยเอ่อนี่มันห้องอะไรกันทุกอย่างดูแปลกแล้วจะใช้ยังไงล่ะเนี่ย ยะยะไม่นะ นี่มันเปียกเกินไปอ่ะฝนตกเรื่องใหญ่กันเนี่ย ไม่เอาแล้วดีกว่า ไปทำแบบที่เราถนัดดีกว่า
หืม
อืมใช้ถังกะละมังแล้วก็บัวรดน้ำ ดีขึ้นหน่อย แค่เทน้ำร้อนลงไปแล้วก็ใช้บัวรดน้ำ แล้วก็ล้างแขน ล้างขาแบบนี้สิประหยัดน้ำสุดๆอืมทำแบบนี้ก็ดีนะค่าน้ำถูกลงเยอะเลยอ่ะอืมทำไมนานจังอาบน้ำหรือไปผลิตน้ำเนี่ย
อืม
นานมากเป็นชาติแล้วเฮ้ยทำไมมันมีแต่ไอ้น้ำเต็มไปหมดเลยนี่แอนนี่เธอกำลังอบซาวน่าอยู่เหรอ นี่นายอย่ามองฉันนะฉันอายนะรู้ไหมอ่ะ ได้เวลาเข้านอนต้องใส่หมอนให้หนุนสูงแบบนี้ใช่ดีมากนี่เธอหมอนเยอะแบบนั้นมันนอนสบายจริงๆเหรอไม่เมื่อยเหรอไม่ใครๆเขาก็ทำกันนะสมัยฉันน่ะ ดูสินอนก็สบายไม่ทำให้ผมเสียทรงด้วยแต่ว่า ตายละห้องนี้มันมืดจังจุดเทียนหน่อยดีกว่า เฮ้ยปวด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  เฮ้ยอยู่ไหนกันนะอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนเออเออเอ้ยใช้นี่ไปก่อนก็แล้วกันงั้นเอามาตรงนี้เลยก็แล้วกันแต่ใช้กระถางดอกไม้เนี่ยไปก่อนก็แล้วกันนะเฮ้ยโล่งเฮ้ยพ่อหนุ่มน้อยน่ารักจังเลยอะ อ้า ผี ไม่ใช่ฉันเองนี่เธอเอาเทียนมาทำไมฉันเกือบช็อกตายแล้วรู้ไหม นี่แอนนี่เธอไปไหนอะ ร้านซักผ้าเหรอคงไม่ใช่ เพราะแอนนี่น่ะไม่รู้จักมันหรอกแต่ว่าเธอกลับไปซักผ้าที่สระน้ำเย้ดีจังที่นี่มีแต่ธรรมชาติแล้วก็เสียงนกจักรูปลาว่ายน้ำโอ้สระตรงนี้ดีกว่าแต่ว่ามันสูงจังเลย นะเอื้อมยังไงดีนะแบบนี้ก็ได้เฮ้ยดีจังกลับบ้านไปตากผ้าดีกว่า ส่วนฝีมือการทำอาหารของแอนนี่เป็นยังไงกัน เย้ยนี่มันอามใหญ่มาก นี่กินกี่คนกันคะเนี่ย ว้าวใหญ่จังเลย นี่เบคอนทั้งอันของฉันคนเดียวเหรอ ฮะ นั่นของเธอก็มีอีกต่างหากเลยเนี่ย ใช่ ที่สมัยฉันน่ะนะ เรากินกันแบบนี้ทุกวันเลย บางทีท่านพ่อก็บอกว่าทำไมเธอทำอาหารน้อยจังเลย อะไรแบบนี้กินแบบนี้แล้วไปเบิร์นตอนไหนเนี่ย โอ้โห กินไปได้ยังไง กินขนาดนี้จนฉันอยากจะหนีไปกินแต่ผักเลย นี่ไม่อยากชิมหน่อยเหรอ อร่อยนะ ได้เวลาไปทำงาน ฮะ กลิ่นอะไร อีปลาเน่ามาหลายวันแล้วมาอยู่นี่ได้ไงอ่ะ คงจะซื้อปลาแล้วเผลอหล่นใส่เสื้อละมั้งหาเหตุผลได้เป็นไปได้ยากมาก ไปดีมาดีนะจ๊ะ ฮะ อะไรเหรอ เออเปล่า ไปเถอะ โชคดีนะ เฮ้ย ทำไงดี กลิ่นมันเหม็นมากเลย อีแบบนี้ต้องเอาไปทิ้ง แต่ว่าที่ไหนอะงั้นงั้นงั้นเฮ้ยโอเค วันนี้ไปสัมภาษณ์งานวันแรกขอให้โชคดี เย้ เออนี่เธอ อุ้ย เธอ ฉันต้องกลับมาเปลี่ยนเสื้อผ้าอาบน้ำใหม่เลยอะ ฮู้เหนื่อย นี่เธอ ฉันไปช้อปปิ้งมา เออคือฉันหมายถึงไปซื้อของมาใช้อะ แล้วก็ซื้อเสื้อผ้าสมัยใหม่มาให้เธอด้วยนะ นี่ดูสิ มีทั้งกางเกงเสื้อแล้วก็ของเยอะเลย ลองใส่ดูมา เธอน่าจะชอบนะ ว้าว งั้นใส่แบบนี้ เสื้อสวยดีจัง แล้วก็กระโปรงสีฟ้า ว้าว เควินรู้จักแฟชั่นดีไม่เบา แล้วก็ตามด้วยเอิม โบเหรอ แปลกจังไม่เคยผูกโบยืดๆแบบนี้เลยอะ อืม สวยจัง แต่เอ๊ะ รู้สึกแบนๆ ไม่มั่นใจเลย งั้นต้องยัดยัดยัดเข้าไป โอ้เขาทำกันแบบนี้กันเหรอเนี่ยเมื่อก่อนน่ะ แต่ว่ามันดูไม่สบายตัวเอาซะเลยนะ อืม แต่ว่ายังมีของเหลืออยู่ นี่มันเอาไว้ทำอะไรนะ เสื้อเหรอ อืม ใส่ลำบากจัง ฮึบลายเสือดาว เควินจะต้องชอบแน่ๆเลย ดูดีพอได้อะ และนี่เป็นช่วงสำคัญของหญิงสาว การแต่งหน้านั้นถือเป็นเรื่องสำคัญไม่ว่าจะยุคไหน แรกๆก็สวยดีอะแต่ ขึงมาสคาร่า เออ นี่มันไม่ได้ไว้เขียนคิ้วนะ เย้ยดำเป็นเส้นเลย คือมันแปลกนะเอนนี่ แล้วลิปล่ะ เธอเยอะแยะเฮ้ย เธอจะเอาไปทาแก้มแบบนั้นได้ไง ใช้แปรงสิ ปัดเบาๆ ทาดา และนี่คือแฟนของนาย เอ่อ คือแอนนี่เธอ สวยไหม ใช่ อย่าทำสีหน้าเด็ดขาด นี่เธอ เสื้อแขนยาวนั่นต้องใส่ด้วยเหรอ ใช่ ก็เพราะว่าข้างนอกมันร้อนนะ โอเค ยังมีอีกเยอะเลยที่เธอต้องเรียนรู้นะ คุณชอบละครสั้นเรื่องเวลาจ๋าเธอมาแล้วไหม คอมเมนต์เลยว่าคุณอยากท่องเวลากลับไปอดีตหรืออนาคตกันนะ ช่วยกดไลค์ Subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง ช่อง Troom Troom ของเรานะจ๊ะ